ข่าวดีธนาคารธกสช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รายละ หนึ่งหมื่น บาท วงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะหากมีข่าวสารการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล หรือข่าวสารเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ ข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ท่านผู้ชมสามารถเช็คแหล่งที่มาของข่าวสารนี้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ธกส.ลุยปล่อยสินเชื่อออนไลน์ให้เกษตรกร วงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ธกส.เผยความคืบหน้าปล่อยสินเชื่อบุคคลออนไลน์ หลังผ่านทดสอบแซนด์บ็อกซ์ธปท.เฟสแรกปล่อยแล้วภายใต้วงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ช่วยเกษตรกร สามพัน รายที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ส่วนเฟสสองตุนเงินอีก สองหมื่น ล้านบาท ปล่อยลูกค้าเพิ่มเติมในระยะถัดไป นายธนารัตน์ งามวิไลรัตน์ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะ เปิดเผยว่าธนาคารได้เปิดให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลอย่างเป็นทางการ หลังจากผ่านการทดสอบในแซนด์บ็อกซ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.นะคะ โดยปัจจุบันนะคะ อยู่ระหว่างการทดสอบระบบ ซึ่งนำร่องปล่อยสินเชื่อไปแล้ว สามพัน ราย วงเงินรายละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ให้กับลูกค้าเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ สำหรับการปล่อยสินเชื่อบุคคลดิจิตอลในระยะต่อจากนี้นะคะ ทางธนาคารยังคงตั้งเป้าหมายการปล่อยสินเชื่อในกลุ่มลูกค้าเกษตรกรเป็นหลัก จากระยะแรกที่นำร่องปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินไปในวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันได้ใช้วงเงินดังกล่าวหมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนระยะที่สองได้จัดเตรียมวงเงินไว้ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทเช่นกันค่ะ นายธนารัตน์กล่าวอีกว่าธนาคารพร้อมนำสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในแอปพลิเคชัน A-Mobile ที่เป็นช่องทางดิจิตอลหลักของธนาคาร โดยปัจจุบันมียอดดาวน์โหลดประมาณ สอง ล้านราย และมีลูกค้าที่ใช้งานเป็นประจำประมาณ หนึ่ง ล้านราย จากบัญชีเงินฝากลูกค้าธนาคารทั้งหมด เจ็ด ล้านบัญชี โดยมีธุรกรรมเฉลี่ย สามถึงสี่ ล้านรายการต่อเดือนค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กู้เงินธกส.ไปแล้ว หรือว่าเป็นลูกค้าธกส.อยู่แล้วนะคะ สามารถทำธุรกรรมผ่าน Banking Agent ธนาคารได้แก่ ไปรษณีย์ไทย เคาน์เตอร์เซอร์วิส และตู้เติมเงินต่างๆ ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ โดยมีสัดส่วนลูกค้าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้บริการนอกเวลาทำการปกติค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจสินเชื่อธนาคารธกส.ดอกเบี้ยต่ำนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกส.ทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้แสดงความคิดเห็นของท่านที่ช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ หากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ